ท่านผู้ชมน่ารักมากเลย เอากล้วยไข่สุกหวานหอมอร่อยมาให้เขาค่ะ ท่านผู้ชมกินใหญ่เลย ชอบใหญ่เลยค่ะ พวกเธอเลือกมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้รับรองมีกินทุกวัน เขามาสร้างบ้านค่ะ แล้วก็มาวางไข่ออกลูกบนต้นมะยมค่ะ ท่านผู้ชม นกสายพันธุ์นี้บางคนน่ะเขาเลี้ยงกันนะคะ แต่ว่า sarathai ไม่ได้เลี้ยงเขานะคะ เขามาเกาะทำรังเอง ก็เลยให้อาหารเขาแค่นั้นเองค่ะ ไปถามผู้รู้มาแล้วค่ะ เขาเรียกว่านกปรอดค่ะ ตัวเมียนะคะเป็นนกปรอดหน้านวล ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นนกปรอด คล้ายๆนกกรงหัวจุกเลยนะคะ นี่ลูกเขาค่ะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะ กิ่งมะยมแทบหักเลยนะคะ อุ้ย ทำไมเขาหอบจังเลยอะอากาศมันร้อนเหรอ อุ้ยดูลมมันพัดค่ะ เอาจะตกแล้ว เธอยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ลงเข้ากลับมาที่รังเร็วๆ เดี๋ยวตกนะ จะบอกให้นะว่าแถวเนี้ยมีทั้งกระรอก มีทั้งแมว แล้วก็มีทั้งหมาด้วยนะ ตกลงไปอ่ะ จะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ กลับลงมานั่งในรังเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวตกนะ ไปดูแม่เขาค่ะ แม่เขาค่ะ นี่คือแม่เขานะคะ เป็นไง เธอ ลูกเธอโตแล้วนะ ลักษณะเด่นของนกปรอดหน้านวลเนี่ยนะคะ เขาจะมีใบหน้าสีขาวค่ะ แล้วก็มีก้นสีเหลืองสดค่ะ เราลงทุนไปซื้อหนังสือมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของนกปรอดนะคะ ในหนังสือเขาบอกว่านกปรอดเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของนกร้องเพลงค่ะ เป็นนกที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักนะคะ แต่ว่ามีสีสันที่แตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดค่ะ เป็นนกที่ร้องเพลงได้เพราะมากเลย ได้ยินแล้วค่ะ เสียงร้องเขาเพราะจริงๆนะคะ แล้วก็ร้องได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ถ้าเขาอยากจะร้อง แล้วอาหารของเขาอ่ะ เขาจะกินผลไม้และแมลงเป็นอาหารค่ะ เราสามารถพบเขาได้ในหลายประเทศค่ะ ตั้งแต่ภูเขาสูงจากระดับน้ำทะเลเป็นพันๆเมตร จนถึงที่ราบลุ่ม หรือในชุมชนเมือง และก็ตามสวนสาธารณะ หรือว่าสวนหลังบ้านเราแบบเนี้ยค่ะ เขาเลือกมาทำรังอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์นะคะ มีทั้งน้ำ มีทั้งผลไม้อาหารการกินครบถ้วนค่ะ แล้วก็อากาศตรงนี้เป็นอากาศที่ดีมากเลยนะคะ ดูสิ เขาน่ารักดีนะคะ แต่ก็ไม่ควรที่จะไปจับเขามาขังกรงไว้นะคะ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา นี่เขาไข่2ใบแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ2ฟองใช่ไหม เขาจะมากินผลไม้ที่เราวางไว้ให้ทุกวันเลยนะคะ แล้ว sarathai ก็ทำการเปลี่ยนผลไม้ด้วยนะ บางวันก็เป็นกล้วยสุก บางวันก็เป็นมะม่วงสุกค่ะ ผลไม้อร่อยๆก็จะแบ่งให้เขาด้วยนะคะ ดูสิมากินทุกวันเลย สาเหตุที่เขาเรียกว่านกปรอดนะคะ ก็เพราะว่ามาจากเสียงร้องของพวกเขานั่นเองค่ะ ที่มักจะเป็นเสียงว่ากรอดกรอดค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะ อาจจะเรียกเพี้ยนค่ะ เป็นนกกรอดนะคะ หรือว่านกกระหรอด หรือว่านกกะหรอด แต่ว่าบางคนอาจจะเรียกเขาว่านกไนติ้งเกลค่ะ โอ้โห นกปรอดเนี่ย ในหนังสือเขาบอกว่าทั่วโลกมีตั้ง 137 ชนิดเลยนะคะ นี่เพื่อนๆของนางค่ะ ส่วนนี้แฟนนางค่ะ เหมือนจะมีหัวจุกด้วยนะคะ มิน่าล่ะ ขนาดแม่นกกับพ่อนกเนี่ยยังคนละสายพันธุ์เลยนะคะ เป็นนกปรอดเหมือนกันแต่เหมือนคนละชนิดนะคะ เพราะว่าตัวแม่เขาจะมีลักษณะเป็นหน้าขาวนวลนะคะ ส่วนตัวพ่อเขาจะมีจุกอยู่ที่หัวนะคะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่าพบอยู่ 36 ชนิดค่ะ สังเกตดูว่าพ่อแม่นกคู่นี้นะคะ ตัวแม่นกอะค่ะ จะตัวใหญ่กว่าตัวพ่อนกเยอะเลยนะคะ แม่นกตัวนี้หาอาหารเก่งๆค่ะ หาแมลงมาป้อนให้ลูกได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ได้ตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าภาพที่กำลังเห็นเนี่ยนะคะ เป็นการป้อนอาหารหรือว่าแมลงอะค่ะ ให้ลูกเป็นครั้งแรกค่ะ ก็เลยเหมือนเขางงๆเนาะ ป้อนเสร็จตัวเองก็กินกล้วยต่อไปค่ะ นกปรอดที่อยู่ในประเทศไทย 30 กว่าชนิดเนี่ยนะคะ ทุกชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งหมดค่ะ และมีบางชนิดค่ะ คือนกปรอดหัวโขน ชนิดนี้นะคะจะเป็นที่นิยมเลี้ยงกันเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ อาหารที่เขาชอบกินนะคะ จะมีผลไม้ต่างๆค่ะ เช่น ลูกไทร ลูกหว้า ชมพู่ แล้วก็มะละกอ มะม่วง ผลตำลึงสุก และที่สำคัญคือดูลักษณะเขาชอบแมลงแล้วก็หนอนนะคะ เคยเห็นแมลงปอ ผีเสื้อหนอนพวกนี้ค่ะ เขาจะจับมาบ่อยมากเลยค่ะ นี่ไงคะ จับมาให้ลูกเขาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรนะ ตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย ตัวเนี้ยจับมาได้อะ เขาจับมาให้ลูกเขาเก่งๆอ่ะ แม่นกเนี่ย นกปรอดเนี่ยนะคะ เป็นครอบครัวนกที่รักลูกมากเลยนะคะ ดูสิเนี่ย พ่อแม่รักลูกมากเลยค่ะ เขาชอบอยู่กันเป็นคู่ๆหรือเป็นกลุ่มๆนะคะเนี่ย ลูกเขานะคะ ตอนนี้เริ่มมีขนปีกแล้วนะ นี่เริ่มกระดุกกระดิกแล้วก็มีขนปีก ส่วนพ่อแม่ก็มาพบปะ เพื่อนฝูงค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ลูกนกเขามี เล็บแล้วนะคะเนี่ย มีนิ้วมีเล็บแล้วค่ะ นี่อีกวันหนึ่งนะคะ ขนปีกเขาเริ่มยาวแล้วค่ะ แม่เขาเอาอาหารมาให้ลูกเขากินค่ะ แล้วพอลูกเขากินเสร็จนะคะ ก็ไปยืน ชมวิวค่ะ ไปยืนรอแฟนนะคะ มองหาแฟนใหญ่เลย แฟนไปไหนก็ไม่รู้ ลูกนกก็มุดอยู่ในรัง หายใจเร็วมาก นี่ค่ะ หาอาหารมาให้ลูกได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะขย้อนออกมาให้ลูกเขานะคะ ไอ้พวกหนอนพวกแมลงจะอยู่ในปากเขาค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ นกเขา ขนปีกเขาเริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะ แล้วเขาก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วด้วย แล้วเริ่มมีขนแล้วค่ะ นี่เขามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ น่าจะยืนสังเกตการอยู่ค่ะว่า อุ๊ย ยืนรอแฟนค่ะนั่นน่ะ แฟนเขามาแล้วค่ะ แฟนเขาอ่ะจะมีจุกอยู่ที่หัวนะ แต่ตัวเขาอ่ะไม่มีตัวใหญ่กว่าแฟนเขานี่ไงแฟนเขาเห็นไหม นี่วันนี้นะคะท่านผู้ชม ลูกนกอะค่ะ ตัวโตขึ้นค่ะ แล้วก็มีขนแล้วด้วย แล้วตอนนี้นะคะเขายืนได้แล้วด้วยนะคะ นี่พ่อนกค่ะ พ่อนกเขามาเฝ้าใหญ่เลยค่ะ เขารักกันมากเลยนะคะเนี่ย พ่อนกนะจะเฝ้าลูกนกไม่ห่างเลยนะ แต่แม่นกอ่ะจะเหมือนทำหน้าที่ไปหาอาหารมาให้ลูกค่ะ แล้วพ่อเขานะคะจะเฝ้าไม่ห่างเลยนะ ไปแบบใกล้รังเขาไม่ได้เลยนะ ร้องโวยวายน่าดูเลยค่ะไอ้ตัวพ่อเนี่ย ร้องอยู่นั่นแหละ โดยปกติแล้วนะคะ นกสายพันธุ์เนี่ยเขาจะผสมพันธุ์กันในช่วงฤดูร้อนค่ะ หรือว่าระหว่างเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็จะมาทำรังเป็นรูปถ้วยค่ะ ทำรังตามต้นไม้หลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะ ไม้ผลนะคะ เช่นต้นขนุน ต้นกระท้อน ต้นชมพู่ ต้นมะม่วง และนี่ก็ต้น มะยมค่ะ รังจะอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 2 เมตรถึง 4 เมตรนะคะ แต่ละรังเนี่ยจะมีไข่ประมาณ 2-3 ฟองนะคะ รังเนี้ยก็มีไข่ 2 ฟองค่ะ ท่านผู้ชมแถวเนี้ยมันมีหลายตัวเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ที่เห็นนี่ก็ 3-4 ตัวแล้วนะคะ ส่วนนี่พ่อแม่นกค่ะ ยืนคุยกันใหญ่เลยสงสัยว่าคุยกันเรื่องเลี้ยงลูก เธอเฝ้าลูก ฉันจะไปหาอาหารให้ลูก นี่ลูกรอใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ พ่อแม่และเพื่อนๆนะคะ อุ๊ย ไปหาอาหารแล้วมั้งอีกตัวหนึ่ง นี่ลูกเขาตอนนี้โตแล้วนะคะ ปีกหาง ขนอะไรครบแล้วค่ะ ปากก็ใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็ลืมตาแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะ กลัวแต่เขาจะหล่นตกลงไปจากรังอะค่ะ เพราะว่าลมพัดแรงมากเลย แล้วก็มันมีพวกกระรอกอะ กระรอกมันกินนกไหมอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่แม่เขามาส่งอาหารแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แม่เขาอะเก่งมากเลยอะ ตัวใหญ่มาก เอ้า คาบกล้วยไปแล้วค่ะ มีอย่างหนึ่งคือ เวลาแม่เขาอะกินกล้วยหรือผลไม้ที่เราให้เสร็จใช่ไหม เขาอะจะคาบไปให้แฟนเขาทุกครั้งเลยค่ะ เขาจะเอาของที่ได้อะไปให้แฟนทุกครั้งเลยนะ แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วก็คือมันเป็นการทำความสะอาดรังด้วยนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่าจะมีอะไรมาทำลายลูกเขาหรือว่ามาที่รังเขาอะไม่ว่ามดหรือว่าสัตว์อื่นๆนะคะ มันเป็นการทำความสะอาดรังด้วย แต่ว่าที่เห็นนะถ่ายไม่ทันรู้ไหม เขาคาบผลไม้อะไปส่งให้ถึงปากแฟนเขาเลยนะ มันเป็นนกที่รักกันมากเลยอะนี่ลูกเขากินอาหารเยอะเลยค่ะ แม่เขาไปหาแมลงมาให้ค่ะ ดูสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยป้อนใหญ่เลยค่ะ โอ้ แต่ทำไมลูกนกไม่กินกล้วยอ่ะ กินแต่แมลงอย่างเดียวเลย งงนะเนี่ย นี่ตอนนี้ลูกนกเขาโตแล้วนะคะ เนี่ย เขาเริ่มจะออกจากรังแล้วค่ะ แต่กลัวอะไรรู้ไหม เขายังบินไม่แข็งอ่ะ ยังบินไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ เนี่ยพ่อเขาอ่ะร้องเรียกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลูกก็ตกลงไปหรอก แล้วมันมีแมวค่ะ แถวนี้มีคนเลี้ยงแมวนะคะ เดี๋ยวแมวมันจะตะปบเอา ไม่ใช่อะไรหรอก ดูสิ มายืนร้องอยู่ อุ้ย สวีทกันน่าดูนะพวกเธอ สองตัว สามีภรรยา ไอ้ลูกก็รอกินแมลง นี่ค่ะตัวแม่เขาตัวอ้วนมากเลยนะคะ เพราะว่าอาหารอุดมสมบูรณ์ให้เขาทุกวัน นี่ลูกเขานะคะเนี่ย ดูสิไปเกาะอยู่ที่ปากรังละ โอ้จะตกไหมเนี่ย ท่านผู้ชมคะ เราตามลงมาดูแม่เขาค่ะว่าไปหาอาหารที่ไหนนะคะ ที่ไหนได้อะมาละเลงเมืองอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูสิกันเนี่ย แม่เขาดูแม่เขาดิ อันนี้คือเขากำลังโมโหเราหรือว่าขอบคุณเราเนี่ย งงเหมือนกัน อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย